สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ มีกล่องใหญ่มาส่งแม่ดา อู้แม่ดา ทุเรียนมา
โอ้เราเปิดดูกัน
โอ้กล่องทุเรียนมาแม่ดา โอ้
มาโอ้ทุเรียนนะเนี่ย
โอ้ส่งทุเรียนมาให้หรือเปล่าเนาะเอานี่ปดาขึ้นมาตรงนี้มันจะได้เห็นภาพ
เปิดดูซิว่าข้างในคืออะไร เหรอ
เออแล้วมันจะก้ม โอ้เพิ่นใส่กล่อง
อ้าวลุงมาแล้ว
โอ้ นี่นะคะสวยงาม นี่ค่ะ
อ๋อแมน
เป็นกล่องทุเรียนกล่องผลไม้
แนวเขตแมนค่ะแมนตรงที่
นี่ค่ะแกะแล้วนะคะพี่น้องแกะแล้ว
แต่ว่ามันเป็นฟัง
มันคืออะไรโอ้เป็นของโปรดลุงช่างแน่นอนเลย
โอ
เอาเลย
ลำไย
้
ลำไย
เอามาเลยให้ลุงช่างกินด้วย
เออก็เปิดแล้ว
<laughs>
เพราะแม่ไปซื้อเค้ก
ก็กินเลย
เออ
แม่ไปซื้อเค้ก
ให้ลุงช่างเปิด
ไม่เปิดแล้ว
เราจะ
เออที่ไหน
ไม่เปิด
ไปเสือ
แล้วรอเขาได้เขามาเขาไปรถเก๋งกับพี่เสือ
เออ ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
ไปเอาของ
จ้าจ้าจ้าเออ
แต่ว่าไปทางฟังหนูแต่ว่าตรงกลางนั่นตรงนี้นะคะไปทาง
อ่ะ
โอ
<laughs>
้
ดูลุง
ลำไย
ดูลุง โอ
ข้องเราก็ลำไย
โอ้ไม่ใช่ <laughs> มันเหมือนมากดูลุงจ้างที่ห้องน้ำเลย
ให้รู้วิธีเลย
อ่ะ
กินเลยกินเลยกินเลย
แบ่ง อ่ะ ไหนดูซิเอาออกมาดูซิโอ้เละสวยมากเลย
โอ้หอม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  ไม่ได้เละค่ะ
โอ้ยลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่
พอดี พอดี
ลูกใหญ่มากเลย
โอ้
โอ้ดูลูกสวยลูกสวยอยู่
สวยสวยสวย
จ้ะ
เริ่มเหมือนนั่นแล้วกี่วันนะเริ่มสุแล้ว
เออ เริ่มสุก เราก็เขย่าเอา
มาตั้งแต่วันไหน
มาเมื่อกี้นี่ไง
มาถึงวันนี้
ไม่เขาส่งมาวันไหน
เขาส่งมาหลายวันแล้วนะ
ก็ดูไง
อืม
ดูที่เขาตำนี่ไง
โอ้เม็ดใหญ่มากเลยนะเนี่ย
อ๋อ
เม็ดใหญ่มาก
เขาระบุวันที่อยู่แล้ว
นี่บอก ดูสิ
ลุงบอกแล้วก็น้ำพริกหวานเหรอปลาหวานเหรอ
ครับ
วันที่เท่าไหร่วันที่10
วันที่7วันนี้วันที่9 2 วัน เขาส่งให้วันที่7
2วัน
ต้องไปส่งลุง
7 8 9 2วันนะคะถึง
ขอบคุณนะคะถึงแล้วเด้
อ่ะป้าดาขอบคุณ
อ
FC
ขอบคุณ FC นะคะชิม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 
คุณนะ คุณอะไรนะ
ฮะ ดูสิ คุณอะไรเนี่ย
บอกว่าอ่านไม่ออกนะ
ที่
คุณภาษาอังกฤษนี่
คุณจำ คุณภาษาอังกฤษบอกอันนี้ไม่ใช่บอกคุณลุง คุณจำหน่วยบอก นวลบอก
จำนวนชิ้นอันนั้นนะ
อ๋อโอ้ยอ่านชื่อก็ไม่ถูกเนี่ย
คุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษ คุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษ
เม็ดมันก็ไปหยอดไว้ตามคันนาเนาะลุงจะได้ร่มเงา
มันเนื้อจะหนาพันเนี้ย
ร่มรื่น
ยำใหญ่เกิดขึ้น
ด้วย
นะเอาอะไรมาใส่เม็ดมันไว้เนี่ย
ร่มลำไยน่ะมันร่มใหญ่นะ แล้วก็ยื่นร่มรื่นเย็น
กูเป็นพี่เลี้ยงต้นเนี่ย ไม่รู้ใครเป็นพี่เลี้ยงใครเลย เอาลูกหามๆด้วยให้เขาเด้อ ที่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ถึงเวลาแล้วฮะเก็บเงินเก็บทองนะ
เดี๋ยวพอผลมามันจะเท่ากัน
วันนี้ก็มีแค่จุดเดียวนะที่เราจะต้องเก็บนะคะจริงๆ
ถ้าผลมามันจะเท่ากันนะคะทุกคน ที่เป็นสีเดียวกัน
สีเดียวกัน
แต่ว่าสีที่สวยบอกโทนจะสวยเรียบๆที่ต้องมีสีสัน แต่ที่แน่ๆคือเชอร่าเราหมดแล้ว
เดี๋ยวสำหรับ
น็อตมาคืนน็อตนะน็อตมาคืนน็อตนะ
เมื่อเชอร่าหมดทุกคนก็แตกตื่น
สำหรับไลน์นี้ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะ
ทั้ง
โอ้
ครับผม
ระเบียงรอบนอก
ยจังแม่นเหนียวเลยเนาะครับ
ไป
พูดแล้วเนาะ
ตัวละบาทนั่นน่ะ
หลายคนชมว่าลุงทำบ้านสวยนะคะ
โอ้
2 บาทหนึ่งหลังตีนสองตัว
ทุกคน
มัน2 บาทตัวละบาทแล้ว เพราะว่ามันกล่องละ200 200
คือหัวที่นอนค่ะ
มันมี
ฝั่งที่ลุงอยู่เนี่ยฝั่งที่ลุงอยู่เป็นหัวที่นอน
150 ตัวหรือ200ตัวแหละ
แล้วหน้าต่างจะมีฝั่งนี้กับฝั่งถนนนะคะฝั่งนู้นนะคะฝั่งถนนกับฝั่งนี้มีหน้าต่างส่วนฝั่งนี้ที่หน้าต่างไม่มี
ปลั๊กไฟ ตัวม่วนน่ะเด้มันใช้กระสอบอ่ะดิ
ลุงบอกว่าเป็นหัวนอนต้องปิดทึบไปเลย หน้าต่างก็มีสองด้านนะคะหน้าต่างมันจะมีสองด้าน ด้านเนี้ยหน้าต่างไม่มีเพราะว่าจะเป็นที่นอนหัวที่นอน
แม่
วันท้องแล้วก็กินข้าวลุงไปซื้อเองนะคะแล้วก็ขนมาเอง ถ้าหากว่าเราสั่งแล้วเราเข้ามาส่ง ไม่ใช่แบบว่าไปสั่งเขาเอามาด้วยเลย เสียงป้านางเชียงต้องใส่ไมค์แมนค่ะเสียงต่างก็จาก
รับเนี่ยด้วยก่อน
ไปหาที่เรา จ้าขอบคุณค่ะไม่ชอบเป็นมากดไลค์ให้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ โอเคทุกคน สำหรับไลฟ์นี้ก็นะ1 ชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวแล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์ค่ะสำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมในช่องมนโอมชาแนลค่ะเป็นกำลังใจให้ลุงนะคะ ฝากติดตามช่องมนโอมชาแนลด้วยนะคะฝากดูคลิปให้ลุงด้วยบางทีลุงก็จะถ่ายเองค่ะหลังๆเดี๋ยวนี้นะคะเริ่มถ่ายเองแล้ว ฝากให้คำแนะนำลุงด้วยค่ะทุกคนสำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมผลิตภัณฑ์ TP Skin ค่ะ @TP Skin Official ค่ะทุกคนเบอร์โทร 0927947526 ลืมเบอร์แล้ว
นะก็ไม่เยอะนะคะจ้ะ ไปทุกคนอ่ะนะคะ หลังจากที่เก็บภารกิจนะคะ วันนี้มีมาเยอะนะคะ เงินทอง นะวันนี้ก็เลยไม่ได้พาผู้ช่วยออกมานะคะ เพราะว่าไม่ได้มีเยอะนะคะ อ้าว น้องเหมียวนะน้องเหมียว เดี๋ยวเรามาดูสิ เราจะเจอเห็ดอีกหรือเปล่าเนาะนะคะ เมดามาอยู่ เมดามาอยู่ FC เสร็จเรา เสร็จเราเลยพี่น้อง เสร็จเราเลย ไหนเห็ดขึ้นอีกไหมเนาะนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ เห็ดมันจะขึ้นอีกไหมเนาะพี่น้อง เรานี่เป็นคนที่หาเห็ดเจอนะ FC นะคะ ว้าวไม่มีเลยสักดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ ไม่มีเลยสักดอกพี่น้อง โอ้นี่ไงเจอแล้ว FC โอ้โห โอ้โห โอ้ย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 เจอแล้วเจอแล้วพี่น้องโอ้ยเราคิดว่าเราจะหาเห็ดไม่เจอซะแล้ว นี่พี่น้องพี่น้องเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ว้าวพี่น้อง นี่ไงนี่ไงมันขึ้นแล้ว นี่พี่น้อง โอ้โหเดี๋ยวพามาดูเดี๋ยวพามาดู เจอแล้วเจอแล้วนี่ นี่ นี่ เราคิดว่าเราจะเป็นคนที่หาเห็ดไม่มีแล้วนะคะ ไม่เจอนะสงสัยจะได้ไปซื้อเขากิน ที่ไหนได้เราก็หาเจอนี่แต่ว่าอันเนี้ยมันรู้สึกว่าจะแก่แล้วเอาไว้ทำเชื้อมัน อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ่งเห็ดผึ่งนะคะ พี่น้องนะคะ นี่ โอ้อะ เราก็ไว้ทำเชื้อมันนะ FC เนาะ อ่ะนะคะ อุ้ยนี่ไงโอ้ โอ้ยเยอะเลยเยอะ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 โอ้ยเจอแล้ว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 พี่น้องโอ้ อุ้ยเจอเห็ดเจอเห็ดอุ้ยเราก็นึกว่าแต่เราหาเห็ดไม่เจอ เฮ้ยเราหาเห็ดได้กินต้นนี่พี่น้องโอ้โหเรานึกว่าแต่เราจะไปหาที่ตลาดแต่อย่างเดียวแล้วเนี่ยโอ้ยหาเห็ดเจอด้วยนะพี่น้อง <laughs> นี่โอ้โห นี่3 ดอกพี่น้อง3 ดอกเนี่ย เอ๊ะ3อู้นี่ไม่ใช่แค่3 ดอกนี่ไงนี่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 อู้นี่นี่สี่ดอก FC เนี่ย4 ดอกนะ <laughs> หาเองตื่นเต้นเองนะพี่น้อง <laughs> หาเองตื่นเต้นเองโอ้ยเนี่ยมันผุดขึ้นมาเลยดูนี่ค่ะเห็ดแดงเนาะ แต่รู้สึกว่ามันจะแก่แก่แล้วแหละ นะมันจะแก่แก่แล้ว เอาไว้ทำพันธุ์มันเถอะเนาะนะเอากลบไว้คืนพี่น้องเอ้ย นะไว้ทำพันธุ์มันต่อไป อ่ะโอเค เรารู้แต่ว่าเราได้หาเห็ดเจอแล้ว อ่ะเรากลบไว้เนาะ FC เนาะ เออนะให้เป็นเชื้อมันไปโอ้ นี่ไง ตรงนี้อีกพี่น้องนี่โอ้นี่ไง นี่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 โอ้มันขึ้นมาแล้วนี่โอ้มันไม่ใช่น้อยๆเลยนะเนี่ย โอ้นี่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 โอ้ FC ยิ่งหายิ่งเจอ ยิ่งหายิ่งเจอ เออ โอ้โอ้พี่น้องเอ้ยเอา อ่ะพี่น้องนี่นี่ยิ่งหายิ่งเจอนะนี่ต้นนี้นะอ่ะแต่ว่าเอสเอ็นไม่ได้เก็บนะก็ไว้ทำเชื้อมันเนาะ ไว้ให้เป็นเชื้อเป็นไรมันไปเนาะนะคะจ้ะเดี๋ยวเราก็กบมันคืนเนาะ อ่ะกบมันไว้คืนเนาะ FC เนาะ เออทำเชื้อมันจะได้มีเชื้อไป อ่ะไปอ่ะ FC โอ้ ไปไปไปแต่เห็นป้าไทยบ้านบอกว่ามันมีเด้ เนี่ยมันมีตรงนี้ด้วยนะนี่นี่นี่ FC เนี่ยเชื้อมันนี่เนี่ย เนี่ยนี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีนะแต่เราต้องใช้ไม้ยาวๆนิดนึง เราก็กลัว เขี่ยไปเขี่ยมาแล้วจ้าเออะไรเงี้ย นะแถวนี้มันไม่รู้มีหรือเปล่าเนาะนะคะ จ้ะโอเค FC นะ นี่ค่ะต้นตรงนี้นะต้น หน่อกล้วยตรงนี้นะ FC เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นว่ามีหรือเปล่าไปเดี๋ยวไปดูตรงสวนในสวนต่อ เนี่ยตรงนี้เยอะเลย นะเดี๋ยวเก็บเชื้อมันไว้มันจะขึ้นอีกไหมนะคะวันนั้นป้าดามาหาตรงนี้แหละ นี่ โอ้นี่ไงเจอแล้วนี่ นี่ FC นี่มันขึ้นมาเลยเนี่ย โอ้ นี่ ปาดพี่น้องนี่ ป้าดามาอยู่มันขึ้นมาเลยแง่ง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 นี่ นี่เหลืองเหลืองนี่พี่น้อง <laughs> นี่มันกำลังขึ้นมาอีกนี่พี่น้องนี่ โอ้โหดูหมานหมานมันหมานเลยพี่น้อง นี่เล็ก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 นี่ นะนี่นะ นี่นะ FC แต่ว่าเอสเอ็นไม่เก็บนะไม่เก็บนะเออ ไม่เก็บเนาะนะคะอ่ะหาต่อหาต่อ นะเราไม่เก็บนะคะ FC เนาะเดี๋ยวไว้เป็นเชื้อมันไป นะ รู้สึกว่าตรงนั้นจะมีรังแตนด้วยนะ จะมีรังแตนด้วยนะคะเราไม่กล้าเข้าไปนะ อ่ะโอเคค่ะ วันนี้เราก็เจอสิ่งนี้นะคะที่ทุ่งนา เขาเรียกว่าความอุดมสมบูรณ์นะคะ อ่ะเดี๋ยวตรงนั้นน่ะเป็นเห็ดละโงกนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ นะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ